ประกันโรคร้ายแรงบริษัทประกันจะไม่จ่ายให้กับเราในกรณีไหนบ้าง อันดับแรกต้องทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนนะคะ ว่าประกันโรคร้ายแรงเนี่ยก็จะเป็นการที่เรานะคะตรวจพบเจอโรคร้ายแรงแล้ว บริษัทประกันจะส่งเงินเป็นก้อนนะคะฟีดเข้าบัญชีของเรานั่นเอง แล้วเขาจะไม่จ่ายให้กับเราในกรณีไหนบ้างล่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าหากว่าเรานะคะทำประกันไปยังไม่ถึง สอง ปี เอฟ ดับเบิลยู ดี นะคะ มีระยะเวลารอคอยของประกันโรคร้ายแรงที่ เก้าสิบ วันหรือว่า สาม เดือน สมมุติว่าเป็นโรคร้ายแรงในเดือนที่ หก บริษัทจะต้องตรวจสอบก่อนแน่นอนนะคะ ว่าเรามีอาการเจ็บป่วยก่อนการทำประกันด้วยหรือเปล่า แล้วเขาจะตรวจสอบยังไง ก็เขาจะตรวจสอบจากพื้นที่ใกล้เคียงที่สถานที่ที่เราอยู่อาจจะ ยี่สิบ กิโลเมตร หรือ สามสิบ กิโลเมตรนะคะ หรือเขาจะเช็คจากระบบในโรงพยาบาลระบบ เอ ไอ ต่างๆ ถ้าหากว่าเราไม่มีประวัติการรักษาหรือว่าที่มาที่ไปของโรคนี้จริงๆ บริษัทประกันก็จะจ่ายให้ แต่ถ้าหากว่าเรามีล่ะ เขาก็ไม่ได้จ่ายให้ค่ะ แผนนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นโมฆะไปเลย ส่วนกรณีที่สองนะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นโรคร้ายแรง แต่คุณไม่ได้มีเอกสารทางการแพทย์มายืนยัน ว่าคุณมีโรคร้ายแรงในโรคนี้ที่จะสามารถเคลมเป็นรับเป็นเงินก้อนมาได้ บริษัทก็จะไม่รับเคลมประกันในส่วนนี้ค่ะ ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะคะ จะต้องมีเอกสารทางการแพทย์ยืนยัน คุณถึงจะสามารถรับเงินก้อนใหญ่จากประกันโรคร้ายแรงตัวนี้ได้ค่ะ